วันนี้ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ TV มาที่ ห้าง Central world พอดีมีร้านชื่อว่าเจิ้งซินเป็นร้านไก่ทอด เป็น แบรนด์ของจีนนะครับ เขามาเปิด สาขาที่ห้าง Central world ซึ่งร้านเนี่ยราคาเขาจะถูกมาก เมนูเขาเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท เลยอยากจะมาลองดูนะครับว่ารสชาติคุณภาพเขาเป็นยังไง เจอแล้วครับร้านเจิ้งซิน ร้านเขาจะอยู่ตรงชั้นเจ็ด ด้านหน้าร้าน เอ็ม เค สุกี้เลยนะครับ เนี่ยให้เพื่อนๆดูเมนู ไก่กรอบสไปซี่นะครับ เริ่มต้นที่ สิบห้า บาท เบอร์เกอร์นี่ชิ้นหนึ่งสามสิบ บาทนะครับ สั่งได้เลยปะ chicken wing หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ combo สอง หนึ่งที่ ให้ดูราคานะครับจากใบเสร็จ ถ้าเพื่อนๆมาสั่งอาหารที่ร้านเขานะครับ รอนิดนึงเพราะว่า แต่ละเมนูเนี่ยเขาจะทำแบบ สดๆเลยนะครับ เขาไม่ได้ทอดไว้ก่อน ขอบคุณมากครับ แพ็กเกจที่ได้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะใส่เหมือนถุงพลาสติกมาให้ เดี๋ยวจะนั่งทานที่โต๊ะแถวนี้ครับ มาดูรายการอาหารที่เราสั่งกันนะครับ ที่ได้มา ก็คืออันนี้นะครับ ไก่กรอบ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งชิ้น สิบห้า บาท แล้วก็มี chicken wing มันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้คือ ยี่สิบห้า บาท ส่วนใน combo set จะมี เบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น ไก่กรอบอยู่ในนี้แบบนี้นะครับ สี่ชิ้น แล้วก็มีน่องใหญ่อีกสองชิ้นนะครับ อยู่ในนี้ แล้วก็มีนักเก็ตสี่ชิ้น โค้ก ให้สองกระป๋องนะครับ อันเนี้ยเหมาะมากเลยสำหรับใครมาสองคนตกคนละร้อย จะลองกิน ไก่กรอบเขาก่อนนะครับ ชิ้นนี้ สิบห้า บาท ว่ารสชาติเป็นยังไง ผมว่าเป็น signature ได้เลยตัวเนี้ย แป้งด้านนอกเนี่ย มันจะกรอบเลย แล้วก็ ความรู้สึกนะครับ รสชาติเนี่ยมันจะมีแบบ เผ็ดนิดๆปลายๆอ่ะเหมือนเผ็ดพริกไทยอะไรแบบเนี้ย ผมว่าสูตรเขาเนี่ยไม่เหมือนใครนะบอกตามตรงเลยต้องมาลองเลย อร่อยครับ เราลองกินแบบไม่ใช้ซอสเลย กินรสชาติเพียวๆรสชาติเดิมๆเขาเลย นักเก็ต นักเก็ตก็อร่อย อันนี้น่องใหญ่นะครับน่องใหญ่หรือว่า ถ้าสั่งเป็นแบบเดี่ยวๆนะครับเขาจะเรียก chicken wing เลยอันเนี้ยยี่สิบห้าบาท ร้อนมาก ส่วนตัวนะครับรสชาติเขาแบบไม่ธรรมดาก็อร่อยเลยแหละ สำคัญเลยคือเขาทอดใหม่ๆเลยร้อนมาก อร่อยครับ มาดูเบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์เนี่ยถ้าเราสั่งแบบไม่เป็นเซต ชิ้นนี้จะอยู่ที่สามสิบบาท โหด้านในก็โอเคเลย มี ผักด้วยนะครับแล้วก็มีไก่มาหนึ่งชิ้น อร่อยเลย รสชาติโอเคเลย มา Central world นะครับ ถ้าอยากจะลองชิมดูแวะมาได้ชั้นเจ็ดนะครับ ของเขารสชาติแล้วก็ความสดใหม่เนี่ยผมว่าโอเคมากส่วนตัวนะครับอันนี้ยังไงขอจบคลิปตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย อืม